ปีใหม่ของไทยเราเนี่ย ซึ่ง ปีหนึ่งวันเวลาก็ล่วงไปเร็ว นะคือว่าชีวิตของคนเรานี่ก็ เพิ่มอีก1 ปี แล้วเราก็มีความดีอกดีใจว่าชีวิต ของพวกเรายังรอดปลอดภัย มาถึงปีนี้ ก็มีความดีใจกันก็ฉลอง ปีใหม่ในวันสงกรานต์ แสดงออกซึ่งความมีน้ำใจ ไมตรี คือมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา ที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่มาถึงปัจจุบัน ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นของไม่แน่นอนอะไร ท่านจะเปรียบเทียบว่า มีภูเขาทั้งสี่ลูกมาจากทิศทั้งสี่บทขยี้สัตว์โลกมาเรื่อย ถ้าเราทราบข่าวว่ามีภูเขาใหญ่ บทขยี้สัตว์โลกมาในทิศทั้งสี่ใกล้จะถึงเราแล้ว เราจะรู้สึกอย่างไร เพราะความตายใกล้เข้ามาทุกขณะ เราเห็นความตายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้เรามันกำลังจะตายแล้ว ความรู้สึกตัวเราหรือตัวตน ที่เราเคยมีความยึดอยู่เนี่ย มันนี่คือตัวเราของเรา เราเป็นผู้ที่ มีทรัพย์สินเงินทองมากเราเป็นผู้ที่มียศตำแหน่งมาก เราเป็นผู้ที่มีคนสรรเสริญมากเราเป็นผู้ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความสุข มีความสมบูรณ์ทุกอย่าง ในโลก พร้อมเลย ถึงพร้อมด้วยบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญทั้งหลายพร้อมหมด เราเป็นโลกธรรม ฝ่ายที่มีความดีใจ แต่เมื่อชีวิตของเราใกล้สู่ความตาย ความตายใกล้เข้ามาแล้วเราจะมีความยินดีไหม มาตอบว่าความยินดีของเรานี่ก็คงไม่มี มีพระเจ้าอโศกราช พระเจ้าอโศกราชนี้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก แต่น้องชายของท่านเนี่ย ไม่มีความเลื่อมใส พระเจ้าอโศกนี้ทำบุญทำทานมาก ทำนุบำรุงพุทธศาสนามาก แต่น้องชายของท่านนี่ไม่มีความเลื่อมใสเลย ไม่มีความเลื่อมใส ท่านก็เลยออกอุบาย หาโทษให้กับน้องชายของท่าน มาเป็นผู้ที่จะคิดกบฏ ทรยศต่อท่าน ให้ทหารเนี่ย นะ เรียกว่า จับไปจะไปประหารชีวิต น้องชายของท่านก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงจังเหมือนกัน ให้แต่งเครื่องทรงกษัตริย์ทั้งหมด นะอย่างดี ท่านทำเป็นอุบายนะตอนหลังท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นอุบายวิธี แล้วก็ถามว่าตอนนั้น ได้แต่งเครื่องทรงกษัตริย์ทั้งหมดแล้วแต่ว่าชีวิตกำลังจะใกล้เข้ามาว่าจะต้องตาย มีความยินดีไหม น้องชายของท่านก็ตอบว่าไม่มีความยินดีเลย นะเพราะว่าใกล้ความตายเข้ามาแล้ว จะมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างไรมีความสมบูรณ์อะไรก็ ไม่มีความยินดี เพราะว่าเห็นว่าชีวิตจะต้องตาย หรือเมื่อนักปฏิบัตินี้ปฏิบัติ ภาวนามาเนี่ย มรณานุสติคือการระลึกถึงความตายอาจจะมาปรากฏขึ้น เป็นอุคหานิมิต นิมิตที่ติดตาของเราติดใจของเราปรากฏขึ้นมา เห็นความตายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าว่าจะต้องตาย เหมือนโคที่เข้าไปใกล้หลักประหารหลักสุดท้ายก้าวสุดท้าย นะกำลังจะต้องตายแล้ว เห็นว่าชีวิตนี้มันจะต้องกำลังจะขาดลง ร่างกายนี้ไม่มีความสวยงามอะไรเลย มีแต่หนังหุ้มห่ออยู่ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ในขณะนั้นเราก็จะเกิดความเบื่อหน่าย คลายความยินดี ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเราเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ยไม่วันใดวันหนึ่งก็จะถึงจุดนี้ แต่นักปฏิบัติบางครั้งจะเห็นชัดเข้ามาว่า สภาวะ หรือว่าญาณของวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นมาเนี่ย เห็นร่างกายนี้มีความเกิดดับเห็นสังขารมีความเกิดดับ เห็นสังขารมีแต่ดับไปดับไปเห็นชัดในใจ เห็นภัยในวัฏฏะสงสารเป็นของที่น่ากลัว มาทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุดก็ต้องพัดพรากไปหมดเลย แม้ร่างกายไม่ที่รักนี้ก็พัดพรากไปด้วย เห็นเป็นของน่ากลัวมาก และเป็นภัยใหญ่ เราเห็นภัยต่างๆมากมาย นะ แต่ว่าภัยใหญ่ก็คือความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละ เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นจะต้องมาพบประสบ ให้เราจะเตรียมตัวอย่างไร ถ้าเราเห็นอย่างนี้จิตใจจะเบื่อหน่ายคลายความยินดีก็หาทางออก โดยการปฏิบัติธรรมะ โดยการเจริญในศีลสมาธิปัญญา เป็นเหตุที่เราจะไม่มีความทุกข์ แต่ถ้าเรานั้นไม่ต้องการความทุกข์ แต่สร้างเหตุแห่งความทุกข์ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นจากเหตุเกิดขึ้นจากปัจจัย ถ้าเราสร้างความยึดมั่นถือมั่น ด้วยตัณหาอุปทาน ความทุกข์ก็เกิดขึ้น องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์